คุณรู้ไหมครับว่าในยุคที่เรากดสั่งซื้อของชิ้นละแสนบาทได้ในไม่กี่วินาทีบนสมาร์ทโฟน ทำไมการขายบ้านสักหลังในอเมริกา ถึงยังต้องใช้เวลาเฉลี่ย หกสิบถึงเก้าสิบ วัน ความล่าช้า ความไม่แน่นอน และขั้นตอนที่ยุ่งยาก นี่คือความเจ็บปวดของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ และวันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทหนึ่งที่กล้าประกาศว่า พวกเขาจะเปลี่ยนประสบการณ์การขายบ้าน ให้ง่ายเหมือนการขายรถมือสอง ยินดีต้อนรับสู่ เอ ไอ World Finance วันนี้เราจะเจาะลึกหุ้น Opendoor Technologies หรือรหัส Open ผู้นำในตลาด iBuying ที่เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียว นี่คือโอกาสลงทุนครั้งใหญ่ หรือเป็นกับดักหุ้นเทคที่คุณต้องระวัง ไปวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า Opendoor ไม่ใช่แค่นายหน้าออนไลน์ แต่พวกเขาคือผู้สร้างสภาพคล่อง หรือ Liquidity Provider ให้กับตลาดอสังหาริมทรัพย์ครับ โมเดลธุรกิจของพวกเขาเรียกว่า iBuying ครับ ลองจินตนาการว่าคุณอยากขายบ้าน แทนที่จะต้องซ่อมบ้าน จ้างนายหน้า จัด Open House ให้คนแปลกหน้าเดินเข้ามาดูห้องนอนของคุณเป็นเดือนๆ คุณแค่โหลดแอป Opendoor ถ่ายวิดีโอสภาพบ้าน และภายในไม่กี่วัน บูม คุณได้รับข้อเสนอเงินสด ถ้าคุณรับข้อเสนอ Opendoor ซื้อบ้านคุณทันที คุณได้เงิน และพวกเขาก็รับภาระนำบ้านไปปรับปรุงเพื่อขายต่อ ง่าย เร็ว และแน่นอน นี่คือ value proposition ที่แข็งแกร่งมาก แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามันดีขนาดนั้น ทำไมยักษ์ใหญ่อย่าง Zillow หรือ Redfin ถึงยอมยกธงขาวและถอนตัวจากตลาดนี้ไป คำตอบคือ มันยากมหาโหดครับ การบริหารจัดการบ้านพันๆหลัง การซ่อมแซม และการคาดการณ์ราคาบ้านในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า ต้องใช้ความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ไม่ใช่แค่การเดาครับ และนี่คือจุดที่ Opendoor แตกต่าง พวกเขามี เอ ไอ และ Pricing Algorithm ที่พัฒนามานานกว่า สิบ ปี เก็บข้อมูลทุกเม็ด ตั้งแต่สภาพพื้นกระเบื้อง ไปจนถึงเสียงรบกวนในชุมชน ทำให้พวกเขายังยืนหยัดอยู่ได้ ในขณะที่คู่แข่งล้มหายตายจากไป ในเชิงกลยุทธ์ เราเรียกว่า last man standing หรือผู้ชนะคนสุดท้ายในสมรภูมิครับ สิ่งที่น่าจับตามองตอนนี้คือการเปลี่ยนผ่านของแม่ทัพครับ จากเดิมที่นำโดยผู้ก่อตั้งสายเทคจ๋าๆ ตอนนี้ Opendoor อยู่ใต้การดูแลของ Carrie Wheeler ซี อี โอ คนปัจจุบันที่มีพื้นฐานแน่นปึกจากสายการเงินและการลงทุน ภายใต้การนำของเธอ Opendoor ไม่ได้เน้นแต่การกวานซื้อบ้านมั่วซั่วอีกต่อไป แต่เน้นคำว่า Marketplace หรือส่วนแบ่ง ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมครับ ง่ายๆ คือ แทนที่จะใช้เงินตัวเองซื้อบ้านทั้งหมด พวกเขาเริ่มทำตัวเป็นพ่อแม่ เชื่อมผู้ขายกับผู้ซื้อโดยตรง เพื่อกินค่าธรรมเนียม ซึ่งวิธีนี้ความเสี่ยงต่ำกว่า และยั่งยืนกว่ามากครับ ฟังดูเหมือนจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ในฐานะนักลงทุนเราต้องมองโลกตามความเป็นจริง Opendoor กำลังว่ายทวนน้ำในมหาสมุทรที่ชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น เมื่อดอกเบี้ยบ้านสูง คนซื้อบ้านน้อยลง ราคาบ้านผันผวน สิ่งเหล่านี้คือกำแพงยักษ์ที่ขวางกั้นการทำกำไรของบริษัท หุ้นตัวนี้ไม่ใช่หุ้นปันผล และไม่ใช่หุ้นที่เหมาะกับคนขวัญอ่อน ราคาหุ้นมีความผันผวนสูงมากตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ สรุปแล้ว Opendoor คือบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมดั้งเดิมของมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุด แต่ถ้าทำสำเร็จผลตอบแทนก็จะมหาศาลเช่นเดียวกัน หากคุณเชื่อว่าในอนาคต คนเราจะซื้อขายบ้านผ่านมือถือเหมือนกดสั่งพิซซ่า และเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง Open คือหุ้นที่คุณต้องทำการบ้านต่อครับ แต่ถ้าคุณมองว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องของคนและอารมณ์ที่ เอ ไอ แทนที่ไม่ได้ หุ้นตัวนี้อาจไม่ใช่สำหรับคุณ คำถามสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้คิดวันนี้คือ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เทคโนโลยีครองเมือง คุณจะกล้าขายบ้านทั้งหลังให้กับ เอ ไอ หรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างนี้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับ เอ ไอ World Finance เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลการลงทุนระดับโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ